สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าค่ะเพื่อนๆจ้ายายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งขบวน การเดินของ ไอ้ตำบลบ้านเก่าย่าดีเฮานะจ้าเพื่อนๆจ๋าขบวนนี่จ้า พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งนะจ้าพุ่นละเพิ่นตั้งขบวนกันยาวเหยียดเลยค่ะ <laughs> มาพบกับเพื่อนๆนะคะเพิ่นมื้อนี้วันลอยกระทงนะคะวันลอยกระทงเพิ่นก็จัดงานวันลอยกระทงแล้วเพิ่นก็จะมีการ เดินขบวนเดินอิหยังกันนะคะก็เดินเป็นพาเหรดเป็นหยังกันนะจ้าเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็นี่ก็ของวงดุริยางค์ของเด็กนักเรียนบ้านเก่าค่ะบ้านเก่าย่าดีตำบลบ้านเก่าย่าดีนะคะนี่แหละจ้ะเพิ่นค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็ จ้าเพิ่นก็กำลังรวบรวมกำลังเตรียมทีมเตรียมหยังกันนะจ้าเพื่อนๆจ๋า จ้าก็พาเพื่อนๆเฮานี่ก็หลายๆบ้านหลายๆหมู่บ้านนะคะเพิ่นก็ได้มาเตรียมในการ นี่แล้วนะคะนี่คือการจัดเตรียมยังบ่ทันพร้อมค่ะบ่ทันพร้อมที่จะ นั่นค่ะก็กำลังก็รอกันหลายๆ หน่วยงานหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋า จ้าพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งเนี่ย <laughs> ส่องเพื่อนๆเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋ายายน้องก็เพิ่งจะมาถึงคือกันล่ะค่ะมาถึงแล้วก็มาพอดีก็ขบวนเพิ่นก็กำลังเตรียมตัวนะคะกำลังเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมหยังกันนะคะ อันนี้ก็อยู่ไอ้ ตรง บ้านใหม่เพิ่นเอิ้นบ้านใหม่นะคะบ้านใหม่ บ้านใหม่ บ้านใหม่สามัคคีหรือบ้านก็ซึ่งก็บ้านเก่าเพิ่นก็เดินไปตรงบ้านใหม่แล้วก็จะมีบ้านเก่าก็คือใกล้ๆกันนะคะใกล้ๆกันแล้วก็จะไปที่สนามโรงเรียนบ้านเก่าย่าดีนะคะเก่าย่าดีนะคะนี่ก็คือเป็นการจัดงานของ คณะตำบลของเฮานะคะตำบลเก่าย่าดีนะคะก็ซึ่งก็บริหารงานโดยอบต.ของเก่าย่าดีเฮานะจ้ะเพื่อนๆจ๋า จ้าได้ส่องพาเพื่อนๆเฮาส่องเบิ่งนะคะโอ้โหเบิ่งภาพวิวทิวทัศน์ด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากนะคะสวยงามมากจ้ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเฮาเบิ่งเนี่ยมื้อนี้ก็อากาศก็บ่ร้อนนะคะบ่ร้อนบ่แดดนะคะอากาศดีดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากนะคะบรรยากาศก็ ไอ้ว่า สดใสสดใสแล้วก็ <laughs> บ่แดดบ่ร้อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวพาเพื่อนๆเฮาเดินเบิ่งขบวน เตรียมพร้อมของเพิ่นนะคะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ถึงเวลาที่จะนี่เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า จ้าจะเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิจ้าเพื่อนๆ จ้าเพิ่นก็กำลังเตรียมพร้อมกันนะจ้าจ้า <laughs> ซึ่งก็ มาร่วมกันอันนี้ของขบวนที่หนึ่งก็คือบ้านห้วยหินลาดคือหมู่ที่หนึ่งนะคะห้วยหินลาดห้วยหินลาดของหมู่ที่หนึ่งเนาะจ้ะสวยงามมากจ้ะเพื่อนๆจ๋า สวนนี้สวยงามมากเลยจ้ะ
เพิ่นแต่งหน้าอยู่จัตุรัสตอนที่เดินทางมาบ้านค่ายแล้ว
<laughs> สวยงามมากค่ะนี่ของขบวนบ้านเนาะบ้านห้วยหินลาดของเราขบวนที่หนึ่งนะเจ้าเพื่อนๆจ๋านางงามสวยมากสวยมากจ้า เชิญชมขบวนการนะคะเพื่อนๆจ๋า เชิญจ้า สวยงามมากบรรยากาศกะสดชื่นนะคะบ่ฮ้อนบ่หนาวนะคะพอดีพอดีนะคะโอ้โหมีแต่หน้าตาแช่มชื่นนักนั้น <laughs> โอ้เตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมค่ะเพื่อนๆจ๋า ขบวนที่สองบ้านด่านเจริญนะคะบ้านด่านเจริญเขาโอ้โหสวยงามมากนะคะสวยสวยนางงามเขาก็สวยนะคะสวยมากนะคะนี่คือบ้านด่านเจริญนะคะบ้านด่านเจริญขบวนที่สองของเขานะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเขาเดินเลาะไปตามนี่นะคะสวยสวยมากค่ะเพิ่นก็กำลังติดตากำลังนี่ค่ะโอ้โหสวยงามมากนะคะสวยมากนะคะอย่าลืมนะคะเด้อยายน้องอิคคิว ชาแนล <laughs> สวยมากสวยมากโอ้โหขบวนสร้างสรรค์ ไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่คลาดนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยมากสวยมากจ้า
ไปเบิ่งหาทางงอเด้อทางงอเด้อ
อ้าวโหมีเต่าเงาะมีเต่าเงาะโอ้โห เงาะก็ทำให้มันหล่อแท้เงาะแหมเงาะหล่อจังเลย
แบบบู
<laughs> จ้าอย่าลืมนะคะยายน้องอิคคิว ชาแนล <laughs> YouTube ค่ะ YouTube สวยสวยโอ้โหขบวนนางฟ้าขบวนนางฟ้าค่ะเพื่อนๆจ๋าสวยมากนะคะขบวนที่สามบ้านห้วยทรายทอง บ้านห้วยทรายทองนะจ๊ะโอ้โหสวยงามมากค่ะนางงามสวยสวยทั้งนั้นเลย สวยงามมากค่ะบ้านห้วยทรายทอง สวยมากสวยมากโอ้โห ค่ะเพื่อนๆจ๋าขบวนกำลังเตรียมพร้อมค่ะอันนี้ขบวนที่สี่ บ้านท่ากอกท่ากอกวิทยาสรรค์ของเราค่ะโอ้โหสวยสวยจ้ะ โอ้นางงามนะมาสวยเถอะเนาะนี่เนาะ อวบอิ่มมากนะคะอวบอิ่มมากสวยมากเลยนะคะเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมนะคะค่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเขาเบิ่งกันจัดขบวนของเพื่อนนะคะ จัดขบวนนะนี่ จ้า
สร้างกล้าถือเนาะพวกเจ้าเนาะ
<laughs> อ๋อสวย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 โอ้สวยงามสวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามสวยงาม อันนี้ก็ขบวนที่ห้าหมู่เก้าบ้านภูสองชั้นนะคะภูสองชั้นสวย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  ภูสองชั้นจ้าโอ้สวยมากจ้านางงามสวยมากสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋า จ้าเชิญเพื่อนๆมารับชมนะคะรับชมนะคะ โอ้โหมีคำขวัญคำขวัญ ขอคำขวัญหน่อยค่ะคำขวัญ แก้วมังกรพันดีเจดีวัดอรุณธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตระการตาพันไม้หลากหลายแหล่งเรียนรู้หมู่บ้านโฮมสเตย์ <laughs> สวยมากสวยงามมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ โอ้นี่ขบวนบ้านหนองพีพวนขบวนที่6นะจ๊ะ หมู่บ้านหนองพีพวนจ้า สวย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 มากเลย หนองพีพวนนะจ๊ะหมู่เป็นขบวนที่6จ้าหนองพีพวนนะจ๊ะโอ้สวยงามสวยงามนางงามสวยสวยทั้งนั้น ยิ้ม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 ขอรอยยิ้มหน่อยค่ะ นางงาม <laughs> แต่งตาเศร้าแต่งตาเศร้า นางงามสวยมากค่ะสวยสวยสวย เมื่อบ้านน้องพีพวนนะคะบ้านน้องพีพวนสวยมากเลย ลูกสาวผู้ใดเนาะนี่เนาะ <laughs> สวยมากสวยมากนะคะ จ้านี่ขบวนผู้ใหญ่บ้านสวยสวยบ้านหนองพีพวนนะคะจ้าสวยมากเลยนะคะ เชิญชมขบวนสวยงามมันสวยงามจ้าสวย
จ้าเพื่อนๆจ้าช่วงนี้ก็ยายน้องขอเปลี่ยนเสียงนะคะเพราะว่าเพิ่นเปิดเสียงเพลงจังไดล่ะจ้าเพื่อนๆจ้าก็เลยต้องถอดเสียงเว้าเสียงคุยของชาวบ้านของเฮานะจ้าเพื่อนๆจ้านี่ก็เป็นขบวนของบ้านหนองพีพวนนะจ้า บ้านหนองพีพวน <laughs> ก็ได้ปิดเสียงของเพิ่นนะคะยายน้องก็เลยมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเอานะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นเปิดเสียงเพลงอยู่ตรงนี้พอดีนะจ๊ะจ้าเพื่อนๆจ้าโอ้นี่ก็ขบวนน้อมทรง เสด็จนะคะทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะนี่คือ ขบวนของบ้านหนองพีพวนเพิ่นนะจ๊ะเพิ่นจัดมานะคะเพิ่นจัดมาค่ะเพื่อนๆจ้าโอ้ยนางงามแม่เบิ่งนางงามเพิ่นปุ้ยคือผู้ดีผู้งามแต่เนาะเนาะของหมู่6นะคะของหมู่6จ้าเพื่อนๆจ้าบ้านหนองพีพวนหมู่6นะจ๊ะหมู่ที่6จ้า
โอ้โหสวยงามมากนะคะขบวนบ้านหนองพีพวนเอ้า มาเข้ากล้องให้ยักบาทนี้โอ้ยนอนอนอ นี่คือขบวนทีมหนองพีพวนจ้า หนองพีพวนนะคะความพร้อมนะคะความพร้อมความพร้อมเตรียมความพร้อมนะคะความพร้อมของเรานะคะเพื่อนๆจ้า เตรียมความพร้อมจ้า สวยสวย ไหนเอาไม่ได้ไม่ได้นะคะ เป็นอย่างเราลูกไป
เริ่มขบวนตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
อ๋อล่มแกโอ้เดี๋ยวเข้าไปหอบ้านก่อนพิเศษยานะลูกเนาะจ้าคนเก่งคนสวย สวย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 นะคะ ขบวนที่7ขบวนที่7สวยสวยสวย
ระวังรถนะครับ
บาดแม่หยังเนี่ยแม่หยังเนี่ย โอ้ยเชิญมาเชิญมาเชิญมามามา <laughs> ขบวนที่7หมู่บ้านโปรงช้างนะคะโปรงช้างจ้าสวยงามสวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากค่ะบ้านโปรงช้างนะคะจ้า สวยสวยสวย <laughs> สวยงามสวยงามนะคะสวยงามค่ะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมขบวน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวยงามน่ารักน่ารักน่ารักมากเลย <laughs> น่ารักจ้าโอ้โห ดูค่ะเพื่อนๆจ้าสวยค่ะสวย สวยมากสวยมากนี่ก็ขบวนนางงามนางฟ้าสร้างสวรรค์โอ้โหสวยสวยสวยจ้าเพื่อนๆจ้าสวยมากจ้า <laughs> บ้าน หลุบช้างพลายนะคะบ้านหลุบช้างพลายสวยสวยสวย สวยมากจ้าเพื่อนๆจ้า เป็นขบวนที่8นะคะขบวนที่8แสนสวยมากนะคะหลุบช้างพลายนะคะจ้า อย่าลืมนะคะเด้อยายน้องอิคคิวชาแนล <laughs> สวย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 มากเลย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเชิญชมรับชมขบวนที่เพื่อนกำลังเตรียมพร้อมกันนะคะเตรียมพร้อมกันนะคะนี่ก็คือเป็นขบวนของ ที่เพื่อนทรงเสด็จสมเด็จ พระพันปีหลวงของเฮานะจ้าจ้าเพื่อนๆจ๋าขบวนสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะส่งเสด็จน้อมสู่ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยจ้าจ้า สวยค่ะสวยค่ะเพื่อนๆจ๋าสวยมากสวยมากสำหรับนางฟ้านางสวรรค์นะคะเพื่อนๆจ๋าสวยมากเลย จ้านี่ก็คือเป็นขบวนสุดท้ายนะคะเป็นขบวนสุดท้ายนะคะ ขององค์สมเด็จ พระพันปีหลวงของเฮานะจ้าเพื่อนๆจ๋านางฟ้านางสวรรค์สวยค่ะสวย สวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งก็จะเป็นขบวนสุดท้ายนะคะ ขบวนสุดท้ายกับเพื่อนๆจ๋าพาเพื่อนๆเฮาเดินเลาะชมขบวนนะคะขบวน ไอ้ที่เพิ่นจัดกันในมื้อนี้ก็คือวันลอยกระทงของเฮานะคะวันลอยกระทง ประจำ ตำบลบ้านเก่าย่าดีนะคะอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิเชิญนะคะเด้อค่ะ อันนี้หมู่ที่9บ้านเก่าย่าดีนะคะปิดท้ายขบวนนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากจ้าสวยงามมาก <laughs> โอ้โห สวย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 นางสวยสวยมากนะคะโอ้โหสวยจริงๆนะคะสวยมากเลย สวยมากสวยมาก เพียงบ้ายางไปข้างหน้าเนาะเพียงให้ถอยเนาะ <laughs> ขบวนนี่คือบ่ไปข้างหน้า จ้าเพื่อนๆจ๋าก็สำหรับมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แก่ยายน้องภายในมื้อนี้วันนี้ หรือทุกมื้อที่ผ่านมานะคะเนอะค่ะยายน้องก็ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เขาให้ถอยหลัง
หมายถึงธงชาติ
มันสิหายรถถอย